สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 นะคะ เรื่องปริมาตรและความจุนะคะ เป็นใบงานที่ 50 นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการวัดปริมาตรและความจุค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหน่วยความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดปริมาตรและความจุเป็นยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างอันแรกเลยความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิลิตร ลิตรและลูกบาศก์เมตรและ ลูกบาศก์เซนติเมตรและลูกบาศก์เมตรนะคะดูนะคะ ปริมาตรเป็นปริมาตรทรงกลวงใช่ไหมคะ เราเทน้ำเข้าไปนะคะในลูกบาศก์นี้จะมี ความจุก็คือ กว้าง 10 ยาว 10 แล้วก็สูง 10 เซนติเมตรนะคะ เราเทน้ำลงไป จะได้ลูกบาศก์ที่เต็มน้ำเต็มลูกบาศก์นะคะเป็น 10 เซนติเมตร กว้าง 10 เซนติเมตร ยาว 10 เซนติเมตร และสูง 10 เซนติเมตรนะคะ เขาเรียกเป็นตู้ปลาเนาะ ตู้ปลามีความจุเท่าไหร่ก็คือเอา 10 กว้าง 10 กว้างคูณกว้างความกว้างคูณความยาวคูณความสูงใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 10 คูณ 10 คูณ 10 ใช่ไหมคะ 10 คูณ 10 ได้ 100 100 คูณ 10 ได้เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เทน้ำ 1 ลิตรลงในตู้เลี้ยงปลา น้ำเต็มพอดี แสดงว่า น้ำ 1 ลิตรจะเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะลูก มิลลิลิตร ลิตร ลูกบาศก์เซนติเมตร และลูกบาศก์เมตรนะคะ เป็นหน่วยการวัดปริมาตรหรือความจุ การวัดปริมาตรหรือความจุมีความสัมพันธ์ดังนี้ อันนี้นักเรียนต้องท่องไว้ให้ขึ้นใจนะคะ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร 1 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตรนะคะ วิธีคิดคิดยังไง 1 เมตรเท่ากับ 1,000 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ไอ้ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตรนะคะ 1 ปริมาตร 1 ลูกบาศก์เมตรก็เท่ากับ 100 คูณ 100 คูณ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร 100 คูณ 100 เท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่คะ 10,000 ลูกบาศก์ใช่ไหม 10,000 คูณ 100 เท่ากับ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 1,000 ลิตรนะคะลูก ต่อไปมาดูใบงาน ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการวัดปริมาตรและความจุ เมื่อกี้ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 1 ลิตรใช่ไหมที่เราท่องกันไป เรากลับไปดูซิใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย กลับไปดู 1,000 ลูกบาศก์ 1,000 อะไรนะ 1 ลิตร 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 1 ลิตร เรามาดูกันแล้วเราจะได้เท่าไหร่ 3,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับกี่ลิตรคะ เท่ากับ 3 ลิตรนะคะลูก ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะลูก ง่ายนะคะ มาดูข้อที่2 ข้อที่2 1,750 มิลลิลิตรเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร เมื่อกี้เรามาดูกัน 1 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น 1,750 มิลลิลิตรก็เท่ากับ 1,000 ตามเลย 1,750 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ ทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งในอัลบั้ม ส่งงานวิชาคณิตศาสตร์เดือนมกราคมนะคะ แล้วอย่าลืมตกแต่งให้สวยงามนะคะ และฝากสำหรับคนที่ยังทำใบงานไม่เสร็จ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูใบงานเก่าๆได้นะคะ แล้วก็ตามงานให้ครบนะคะ เพื่อที่จะได้มีคะแนนนะคะ